สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความ และคลิป ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง
ถามจริงว่าไปเอาพ่อแม่ของ อ๋อพ่อพ่อแม่ของพ่อน้องมาทำไมคะ
พ่อเขาไม่ได้มานะ
อ๋อพ่อเขาเสียไปแล้วนะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวก็พูดให้ชัดเจนขวัญข้าวไปฟังเข้ามาใช่ไหม ที่นั้นต่อพูดป้าไม่ได้เข้าไปฟังนะ ป้าไม่ได้เอามานะแกขี่มอไซค์มาเองนะ ก็ก็ขี่มอไซค์มาเองนะเขาก็มี เอ่อเขาเรียกว่า เขาสมัครใจมาเองนะไม่ได้ไปเอาอะไรมา คิดมากไปหรือเปล่าคนที่พูดนะนะ อย่าคิดมากอย่ากังวลมากกลัวอะไรจะแตก <laughs> สติจะแตกกันแล้ววะ เขาอยากมาเป็นรายได้เขาก็มานะ ถ้าไม่อยากให้เขามานะ ก็เขาเรียกว่าอะไร ให้เขาเรียกว่าความเป็นอยู่ที่พอเพียงก็ได้นะ มันก็คิดไม่ยากนะคนเราเนี่ยก็ มันบังคับกันไม่ได้นะเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ ถ้ามาแล้วดีเขาก็มา ถ้ามาแล้วไม่ได้ดีเขาก็คงจะไม่มาคิดแค่นี้เองจะไปคิดอะไรมากนะ ไม่มีใครบังคับใครมาได้หรอกนะ เชื่อไหม <laughs> กลัวเขารู้ความจริงอะไรบางอย่างนะ หลายๆคนนะ ออกมาดิ้นกันใหญ่เลย นะออกมาดิ้นกันใหญ่เลย บางบ้านเหมือนจะบ้านแตกซะด้วยซ้ำไปอะ <laughs> นะ ป้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเพราะป้าตอนที่ตอนที่เอ่อ เห็นเพื่อนมาลำเนี่ยป้าอยู่ที่วังเยี่ยมนะป้ากลับไปก่อนก็เสียดาย นะเสียดายวันนั้นที่ ที่สองย่ามาลำอ่ะป้าไม่ได้อยู่ด้วยไม่งั้นป้าคงจะร่วมลำด้วยแล้วนะ ป้ากลับไปที่วังเยี่ยมป้าก็เห็นคลิป อ้าว ยายยายมาลำยายยายมาลำกันฮะ มีของมาฝากด้วยอ้าวไม่ธรรมดาค่ะทุกคนนะ ไม่ได้ให้เขามา ไม่ได้ไม่ได้ไปจ้างเขามาโดยตัวของป้าเองนะ เพื่อนมาเองแล้วก็มีของฝากมาฝากป้าด้วยแต่เอ๊ะแปลกใจ ไม่มีของฝากไปฝากทางโน้นบ้างเนาะ แปลกใจนะ จ้างก็ไม่ได้จ้างนะแต่มีของฝากมาฝากป้าด้วย ก็ต้องขอบคุณนะคะต้องขอบคุณสองย่ามากๆเลยนะคะแอดมินบอกว่ามีของฝากมาฝากป้าด้วยนะ แต่ว่าทางโน้นอาจจะน้อยใจหรือว่าอาจจะตกใจก็ได้ว่าไอ้ของฝากทำไมไม่มีฝากทางโน้นบ้าง
และได้มีการโพสต์ข้อความว่า สมพรแน่ใจหรือ ว่าไม่รู้เรื่องอะไร ในเมื่อหนึ่งในย่า ที่พาย่า ของน้องชมพู่มา เป็นแม่ผัว ของแอดมินคนหนึ่ง ในบริษัทของแตน ขี่มอเตอร์ไซค์พามา แล้วยังมีการ ตามไปสัมภาษณ์ ให้ขอบคุณนาที ปลื้มใจ ที่ซื้อเสื้อผ้าชุดรำให้ แต่แตนจะหลอกตัวเองว่า อีกฝ่ายดินก็ตามใจค่ะ ที่เขาตำหนิกันมาคือ ความควรไม่ควร นี่ ย่าของเด็กที่ตาย ทุกคน รู้กันว่าถ้าเด็กคนนี้ไม่ตาย สมพรและชัยพล ยังคงจะเป็นคน ไม่มีฝาบ้าน ไม่มีเครดิต ไม่มีชาวบ้านคบหามากนัก ย่าอาชิ คงไม่เปลี่ยนจากเจ้าหนี้เจ้ามือไฮโล มาเป็นขี้ข้า รับใช้ ล้างจาน กวาดถูบ้านให้แบบนี้ เจ้าปูนปั้นตัวนี้ชัยพลคงไม่มีปัญญาสร้าง และไม่คิดจะสร้าง เพราะไม่ได้นับถืออะไรมากมาย ขนาดนั้น เชื่อ ของขลัง มนต์ใส อย่างอื่นมากกว่า คำว่า ไปเอามา สมพรอย่าเล่นคำว่า ไม่ได้ไปรับ ยายามาเอง กล้าสาบาน ต่อหน้าศาลพระพรหม ที่ชัยพล เอากางเกงในเช็ดไหม ว่า ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง รู้เห็นกับความพยายาม จะเอาย่าของน้องชมพู่ มารำถวายปูนปั้น สมพรลองคิดกลับกันนะคะ ว่าวันนั้น เด็กที่หาย และตายบนเขา เป็นลูกคนใดคนหนึ่งของสมพร แล้วกลายเป็น อนามัยและสาวิตรีตกเป็นจำเลย แล้วสองคน ที่เป็นจำเลยกลับโด่งดังร่ำรวยจากเงินบริจาค ได้รับโอกาสมากมาย ในขณะ ที่ สมพรและชัยพล พยายามเพียงแค่ จะถามหาความเป็นธรรม ให้ลูกที่ตาย จู่ๆจำเลยสร้างพญานาค แล้วไปเอาเงินฟาดหัวแม่ แม่ผัวสมพร ยายพายอมมารำยวบยวบ เซิงถวายนาค ที่สร้าง เหมือนเป็นอนุสรณ์ความตาย ของลูกสมพร สมพรจะคิดยังไง บางอย่างความเหมาะสม มันต้องมีบ้าง นึกถึงน้อง ผู้ล่วงลับไปแล้วบ้างได้ไหมสมพร อย่าคิดแต่ตอนนี้ กูมีกูดัง เอฟ ซี กูเยอะแยะ กูจะเยาะเย้ย ถากถางใครยังไงก็ได้ ดีชั่ว ใจตัวรู้ดีค่ะ รู้ตัวไหมว่า คุณกำลังทำตัว เป็นอสูร แห่งกกอก หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า คนพวกนี้ไม่รู้ดีรู้ชั่ว อะไรสมควรไม่สมควร สาธุ ขอให้เวรกรรม ตามสนองพวกมึงไวๆ กันบ้างเถอะ ถ้าโกหก ขอให้มันปากเบี้ยวกว่าเดิมนะคะ ถ้าแป๋นมีส่วนรู้เห็นเรื่องนี้ ขอให้แป๋นและปัว จงมีแต่ความวิบัติ น้องชมพู่เป็นพยานด้วยนะลูก โคตรเกลียดเลยว่ะ อีปากแปร เกลียดอีนี่จริงๆ สาระเลวมาก เห็นด้วยทุกคำพูดทั้งหมด ขอบคุณค่ะ ปากถึงเบี้ยว ไม่หายไงเธอ เพราะปากดีอย่างนี้นี่เอง นี่ก็คือความคิดเห็น จากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ